เห็นตามความเป็นจริงนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของบ่จีรังยั่งยืนเป็นของบ่เที่ยงแท้เป็นของ เกิดมาเท่าใดก็ตายดับเท่านั้นนี่ก็ความเห็นหนึ่ง ทุกชีวิตเกิดตาย สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม หากินซ้ำตาย คือสรุปแล้วว่า โลกนี้เป็นสุญญตา เป็นของว่างเปล่าเป็นของบ่ควรถือเอา เป็นสิ่งที่บ่เข้าไป ยึดมั่นถือมั่นเอาเป็นสาระได้จักอันจักอย่าง เรื่องสรุปความเห็น เมื่อเราสรุปความเห็นตรงนี้ได้แล้ว ความอยาก อยากได้ อยากดีอยากมีอยากเป็นร่ำรวยหยังก็แล้วแต่ เออมันบ่มีในความคิดของเราแล้ว มันบ่มีในสัญญาว่าความอยากได้แบบนี้อยากเป็นแบบนี้มันบ่มีแล้ว เออ ก็เหลืออยู่แต่แค่ว่าให้ทุกคนรักษาลมหายใจ รักษา อาการ ปิติ หรือทรงฌานนั่นเอง แค่เป็นเครื่องอยู่หนึ่งเด้ ที่จริงมันบ่ได้ยาก ดังที่เฮาคิดว่าต้องแบบนั้นแบบนี้ดอก <coughs> เฮาสรุปความเห็นว่า บ่เอาหยังจักอย่างล่ะ เออบ่ต้องการหยังบ่ปรารถนาหยัง บ่มีอันใดเลยที่เฮาอยากได้เนี่ยเฮาสรุปความเห็นมาตรงนี้ลงสุดท้ายเลย เออว่าบ่อยากได้หยังจักอย่างแล้ว ไผสิเว้าเรื่องใดมากก็ช่าง เออ ชื่อเสียงเก่งเนาะหล่อเนาะ เรียนเก่งเนาะเป็นด็อกเตอร์เป็น รัฐมนตรีเป็นหยังก็แล้วแต่ เออหรือว่าเขามีความสามารถประสบผลสำเร็จแบบนั้นแบบนี้ ทางในเฮาน่ะความรู้สึกเฮาน่ะเฉยอยู่ นี่คือสรุปสรุปความเห็นเฉยอยู่ มันบ่ดีใจมันบ่เสียใจมันบ่อิหยังกับเขาเลยนะ มันไผสิกล่าวคำใดมามันก็เฉยๆว่างๆอยู่ของมันจังซั่น เออ ทีนี้เฮาก็เหลืออยู่แค่ว่า รู้สึกโต โดยอาศัยลมหายใจเป็นความรู้สึกโต อันหนึ่ง รู้สึกโตโดยอาศัยการจับจุดอุณาโลมหรือทรงฌานเจริญฌาน ให้ จิตมีที่ตั้งอยู่ในฐานที่ตั้งแห่งจิตก็เลยว่า อยู่ในความรู้สึกเดียวที่เฮากำหนดมันขึ้นมา ที่เฮากำหนดขึ้นมาไว้ระหว่าง กลางหน้าผากเฮาเองแหละ ถึงแม้ว่ามันจะเคลื่อนไปบนหัวมั่งก็ให้รู้สึกโตอยู่แค่อยู่บนหัวเนิบนาบเนิบนาบอยู่บนหัวน่ะนวงนวงนิ่มนิ่ม ว่าไป หรือบางมันเคลื่อนมาหรือมันเกิดขึ้นระหว่างท่ามกลางอก เออบ่แม่นจุดน้อยๆนึบๆน้อยๆเด้ เออโล่งๆโปร่งๆอยู่กลางอกก็ให้รู้สึกโตอยู่ในแค่นี้ มันขึ้นอยู่บนหัวก็รู้สึกตัวบนหัวมันอยู่กลางหน้าผากก็ให้รู้สึกตัวเย็นๆนิ่มๆนวลๆลึกๆอ่าอยู่ในระหว่างหน้าผากก็อยู่แค่นั้นหรือว่ามันแค่ อ่อนๆหรือนิ่มๆนึบๆตึงๆเสียวๆอยู่ในระหว่างกลางคิ้วก็อยู่แค่นั้นรู้อยู่แค่นั้นนี่เอิ้นว่ารู้สึกตัวอันนี้ ความคิดมันบ่ไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของ เออเอิ้นว่าจิตรวม จิตรวมก็คือบ่คิดนั่นเอง เอออันส่วนที่ว่ารวมลักษณะที่เขาเจ้าบอกว่าจิตรวมใหญ่ปึ๊บสว่างจ้าหรือเห็นปฏิบัตินั่นเป็นอำนาจของสมาธิซื่อๆดอก เป็นอำนาจแห่งจิตตั้งมั่นในความสงบแล้ว ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เออเขาเจ้าเลยใส่ซับแบบนั้นซื่อๆดอก นิมิตต่างๆที่เกิดขึ้น มันก็แค่ไม่ต่างจากฝัน บ่ควรที่เขามาถือเอานั่นนี่ดอกแต่ว่ายกอุปมาอุปไมยเพื่อให้เกิดกำลังใจก็ยกได้อยู่แต่ว่าจะไปติด หมายถึงผู้ฟังก็ดี บ่ให้ติดบ่ให้ถือเอาบ่ให้จริงจักอย่างโลกนี้บ่มีหยังจริงจักอย่าง บ่มีบ่มีสิ่งใดสิจีรังยั่งยืนคือบ่จริงจักอย่าง ล้วนเกิดดับเท่านั้นเอง ทั้งว่าพวกอัน ความ ที่เฮาคิดถึงตนเอง ว่าเฮานี่บ่ปรารถนาหยังอีกแล้วนี่ เหลือแต่การรักษาปัจจุบัน รู้เท่าทันเวลา ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง เออกระทบสัมผัส เออมันสิคิดหรือมันสินึกบ่มันสิเร็วหรือมันสิช้ามีเท่านี้นึงเด้ แต่การสิเร็วหรือสิช้าน่ะขึ้นอยู่กับการที่ว่าเฮานั้น ทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิน เร็วหรือช้าละช้าละเร็ว ขึ้นอยู่กับเหตุที่เฮาสร้างไว้ มันละเอง เฮาบ่ได้ละเฮาเป็นผู้รู้ซื่อๆ เออรู้ มีนั่นนี่กระทบปั๊บ เออ ถ้าผู้มีกำลังตั้งมั่นคงดีแล้วมันลงอนิจจังอนัตตาดีแล้วมันสรุปโดยอนิจจังอนัตตา มันสรุปของว่างได้แล้วนั่น มันบ่ติ่งมันมันบ่ติ่งมันบ่นำความเห็นต่างๆ ขึ้นมาแสดงต่อต่อคำเว้าคำจาต่อวงสนทนาเลยต่อเรื่องเล่าวต่างๆมีการคุยกันนั่นนี่ เออมันสิบ่นำความคิดเห็นของเจ้าของออกมาเลยเด้ มันสินิ่งอยู่ของมันแต่ว่ามันรู้อยู่ว่าเขาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้เฮ็ดแบบนั้นอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนั้น เออนี่ ทิฏฐุปาทานนี่ถูกละไปแล้ว พอจิตมันตั้งมั่นดีแล้วมันมีกำลังกล้ามันมีกำลังของมันแล้ว เออมันก็บวกด้วยปัญญาอยู่แล้วมันก็บวกด้วยความเห็นว่าโลกนี้ว่างเปล่าโลกนี้แค่เกิดกับดับบ่ควรถือเอา ความเห็นตัวนี้มันเลยบ่นำแสดงออกมา เออ นะศีลพจตุปาทานจากสิ่งที่เคยได้ยินได้รู้ได้ฟังได้เห็นได้กระทำมา มันสิบ่นำสิ่งที่ตะของว่า เคยเห็นมาเคยได้ยินมาออกมาแสดงนี่คือมันละความคิดเจ้านี้มันความคิดตัวนี้เออกามุปาทานความยินดีความพอใจในรูปลักษณ์รูปรูปรสกลิ่นเสียงหรือลักษณะท่าทางของต่างๆที่คุยกันอยู่นั้น มันก็บ่แสดงออกมาอัตตวาทุปาทานอัตตาตัวตน เออก็บ่มีความรู้สึกบ่มีความรู้สึกว่าพอใจหรือไม่พอใจบ่มี เออมันมีแต่เห็น ความความคิด ที่เขาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาสารพัดมาแต่ว่าเฮาบ่แสดง นะ นี่แหละจังว่าละอุปทานสี่นี่แหละเอิ้นว่าอุปทานสี่ ทิฏฐุปาทาน เอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ไม่มีนี่ เออ ศีลพจตุปาทานจากสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้เป็นมา ไม่มี กามุปทานอารมณ์ความยินดีพอใจย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ไม่มี อัตตวาทุปทานหมด บัดนี้ และอุปทานสี่ถือว่าเพิ่นคือว่า ขันธ์ห้าอุปทานสี่หรือละรูปละนามกะละอันนี้แหละ ละเป็นแค่คำเว้า ตัวจริงๆมันบ่แสดงความเห็นเลยว่าเออเฮาบ่จำเป็นต้องไปแสดงความเห็นหยัง แล้วแต่มันสิเป็นไป สมมุติว่าเฮาสร้างกุฏิวิหารอันใดอันหนึ่งเขาว่าจังซั่นสิเฮ็ดไปนำเขาซื่อๆ เออแต่เขาถามก็อืมแล้วแต่มันสิไปออกออกไปแบบนี้ เออแล้วแต่อืม นั่นแหละนี่คือวิธีสังเกตตนเองเด้อ ความรู้สึกบ่มีหรอก <coughs> รู้สึกพอใจก็บ่พอใจคำว่าความรู้สึก เออสิวางจิตเป็นกลางเอาไว้โดยการทรงฌานก็ว่า แหละ มันเลยเอิ้นว่า เห็นสังขารุเปกขาญาณ เออเห็นความคิดมัน มันจะเป็นความคิดเขาความคิดเล่าหรือที่มันแสดงออกความคิดเฮาบ่มีแล้วล่ะถ้ามันละความคิดเจ้าของได้แล้ว เออคือมันรู้ มันรู้มันมันบ่อยากแสดงหยังขึ้นมาแล้ว ความคิดเขาเฮาก็รู้ว่าเขาอยากเห็นเป็นจังซี่เฮาก็รู้แต่ว่าเฮาก็บ่ขัดง้างบ่ถกเถียงบ่ใดทั้งสิ้น เอออันแล้วแต่ เออ เพียงแต่ว่าเป็นกำลังให้ซื่อๆสมมุติว่าเป็นเรื่องก่อสร้าง เป็นกำลังให้เอานั่นมาแน่เอานี่มาแน่ก็ยื่นไปยกไปแต่ว่าตัวเองอยู่ในตัวเองอยู่ในลมหายใจบางคนก็อยู่กับลมหายใจบางคนก็อยู่กับการ อาการปิติ นี่แหละจังว่า สำคัญหนักสำคัญหนาเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้ ฐานที่ตั้งแห่งจิต เพื่อให้จิตตั้งมั่น ต้องสร้างฐานมันขึ้นมา เพราะฉะนั้นเอิ้นว่ากรรมฐานสี่สิบอย่างบ่ กรรมฐานในสี่สิบอย่างนั่นจับฐานใดฐานหนึ่ง เอิ้นว่าฐานที่ตั้งแห่งจิต แต่ว่าเฮาอาศัย ลมหายใจเพื่อให้ก่อเกิด ความรู้สึกในตัวเองคือเอาอาการปิติมาไว้ ตรงกลางระหว่างหน้าผากนี่เอง นี่จึงเรียกว่าฐานที่ตั้งแห่งจิต เฮาตัวนี้เป็นกรรมฐาน เออกรรมแปลว่าการกระทำตัวใดเป็นกรรมตัวเจตนาตัวคิดนั่นเอง ตัวคิดแล้วก็มีเจตนามีอารมณ์พร้อมนั่นแหละเป็นตัวกรรม บาดนี้เฮาสิบ่ให้มันไปทางอื่นเฮาสิมันอยู่ในกาย ความรู้สึกในกายนี่แหละก็คือเวทนาในเวทนาก็มันก็เป็น มันเป็นตัว มันหอดเลยกายในกายพูดแล้วมันธรรมดาบ่ ตัวนี้ <coughs> เอิ้นว่า เป็นผู้เสวยสุขในนามธรรมก็ว่าเป็นผู้ใด ธรรมกายก็ว่า เด้ออีกศัพท์หนึ่ง เป็นผู้เป็นวิหารธรรมก็ว่า นั่นแหละอีกศัพท์หนึ่ง หรือว่าอยู่ในความรู้สึกแห่งตนนั่นแหละ เออจิตหนึ่งคือความรู้สึกอันเป็นหนึ่งบ่หนีออกจากกายโดยอาศัยกายเอาสภาวะเอาปรากฏการณ์เอาความรู้สึกนี่เป็นตัวยืนยันตัวเอง ว่าตัวเองไม่หนีห่างจากฐาน ฐานที่ตั้งแห่งจิต กายเวทนาจิตร่วมกันเป็นหนึ่ง เนี่ยความรู้สึกที่มันเกิดในกาย เลื่อนกายเวทนาจิตร่วมกันเป็นหนึ่งรู้ รู้ คำว่าธรรมธรรมธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เบิดทุกอย่างนั่นแหละ เฮาก็สรุปลงตามความความเห็นที่มันเป็นความรู้ได้แหละว่าเกิดดับ หาความ จีรังยั่งยืนบ่ได้เป็นอนิจจังเป็นอนัตตานั่นแหละ นี่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เออมันก็แค่นั้นเนี่ย เออมันก็แค่นั้นแหละ มันเป็นของมันจังซั่นแหละสมมุติว่าเป็นเรื่องของบุคคลเออมันก็เป็นเขาเป็นของเขาจังซั่นนั่นนะ เออหรือสัตว์ต่างๆมันก็เป็นของมันจังซั่นเนี่ย เออคือต้นไม้ก็คือกันมันก็เป็นของมันแบบนั้นแหละก็แล้วคือบ่พยายามสิไปดัดดัด หรือบังคับให้มันเป็นดังใจที่ตัวเองอยากให้เป็นนี่นั่น เออทิฏฐุปาทานศิลปะตัวเทินหรือนั่นเกิดขึ้นแล้วนั่นกามุปาทานเกิดขึ้นแล้วนั่น นั่นแหละ ถ้าเฮาควบคุมจังซี่เนี่ย ตัณหาคือความอยาก นี่ความอยาก อุปาทานคือความยึดนี่คืออารมณ์ความรู้สึก ตัณหาความอยาก อุปาทานความยึด อยากให้เป็น อารมณ์คือภพ เนี่ย ภพเกิดบ่ได้ถ้าเฮาบ่คิดนึกปรุงแต่ง ในเรื่องอยากให้มันเป็น แล้วมีอารมณ์สอดแทรกเข้าไปนี่ ภพเกิดนี่แหละ <coughs> ทั้งว่าตัณหา เป็นปัจจัยให้มันเกิดอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยให้มันเกิดภพ เออ บัดนี้เฮาเฮาบ่เข้าใจในตัวเองเลยพยายามเฝ้าความรู้สึกเลยมันเป็น ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจนั่นแหละตัวภพ อันก่อเกิดจากความคิดนั่นแหละ คิดไปแล้วเกิดความรู้สึกพอใจบ่พอใจมั่งนั่นแหละภพ เออเมื่อเราหยุดความคิดได้แล้วมีฐานที่ตั้งแห่งจิตได้แล้วภพก็ย่อมเกิดขึ้นมาได้ชาติชรามาชาติชรามรณะน่ะจะเกิดขึ้น มาได้จากที่ไหนกัน และจึงอาศัยกาย อาศัยตัวนี้ก็อยู่ในหลักแห่งสติปัฏฐานสี่คือเก่านั่นแหละสติก็คือความระลึกนึกถึงความคิดถึงคิดฮอด อืม ปักลงยั่งลงในกายเลยปัฏฐาน กายเวทนาจิตและสิ่งทั้งหลายทั้งปวงละมันออก กายเวทนาจิตแล้วก็เหลือตั้งแต่สติตัวเดียวคือรู้สึกตัวบัดนี้ และอยู่แค่นี้ อยู่ในปัจจุบันนี่แหละ เออคนเฮาสิทุกข์และสุขก็เพราะว่ามันไปคิดถึงอดีตแล้วก็มันอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้เพราะเอาอดีต เออเพิ่นเลยเอิ้นว่าสัญญาก็ว่าเออที่หลวงตาเพิ่นย้ำหนักย้ำหนาสัญญานี่ละเอียดกว่าสังขารด้วยซ้ำไปเด้อเพราะนึกถึงสัญญาสังขารจึงปรุงแต่งต่อได้นั่น เอามันแม่นความเพิ่นเบิดนั่นแหละ ตัวเลือสัญญาเวทยิตานิโรธไปพิจารณาดีๆนะ เว้าซ้ำนี้หนึ่งเด้ในปีหนึ่งเว้ากันมัน เออไปพิจารณาดีๆเด้อสัญญาปีหนึ่งเว้าคำเดียวซ้ำนี้เอาอยู่หั่นแหละ ทางบ่เคยถามบ่เคยสอบหยังจักเทื่อ มีแต่อยู่ซื่อๆก็เว้าเอาโลด นั่นแหละเอาพอ
ยะถา วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
ภวะตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง